สวัสดีครับผมมิสเตอร์นายตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่เกม Attack on Titan Final Battle ทู นะครับ ก็หลังจากที่ดูการ์ตูนแอนิเมชันจบแล้วเนี่ย ก็อยากกลับมาเล่นอีกครั้งนึงเลย เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลย บรรยากาศ มีส่อง มีส่อง ดูประชาชน เด็กๆก็เล่นกันตามภาษาแบบเด็กอะคนในเมืองก็อยู่ตามภาษาคนในเมืองฮะ
おい、貸せ。
นี่ขอบ้างสิ นี่
目標とは接触したはずだが、やけに静かだな。
จดนิดนึงจดนิดนึง
よし、もう少し接近するぞ。
เอาละได้เวลาที่จะต้องไปแล้วไปหืมคิดถึงเนาะเออแป๊บเดียวเองเวลาผ่านไปแป๊บเดียว
装備の確認は怠るなよ。
อย่าลืมเช็คสิ่งที่นายเตรียมมาล่ะเตรียมของครบไหม เออ นี่ ครบครับ โคตรเท่เลยอะวิ่งมาแบบอือหือ นายใคร แอนนี่โอ้โหชัวร์มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ อืมไททันหญิง ตัวบัลเลอร์ เอาไว้ ทุกคนสลบหมดเลยนะ โอ้ย เอ้าสลบว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร เออ เออ ฉันยังรอดอยู่เลยเนี่ย เออ อืมโอ้ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย แล้วไททันหญิงไปไหนเออ
おい、無事か。
นายน่ะ โอเคหรือเปล่า เออ
一つ目の作戦は失敗だ。
รู้สึกเราจะมาช้าไป
次の段階に移らなきゃいけない。
ภารกิจแรกเราไม่สำเร็จ
立体機動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。
ต้องไปต่อ เครื่องยิงสามตีของนายใช้ได้ใช่ไหม รีบไปตามไททันหญิงเร็ว
あいつを捕らえる最後のチャンスだ。
มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ไปจับเขาเร็วเร็วเข้า ได้เลย อีอี อยู่นั่นนี่เอง เอาละ
よし、
ได้เวลาเล่น
立体機動で女型の巨人に接近しよう。
ぼさっとしてんじゃねえ。行くぞ。
ต้องไล่ตามฮะไล่ตามก่อน
逃がすかよ。
อืมมีมีดิฟมีดิฟอย่างนี้มีดิฟ
絶対にここで捕まえてやる。
ยิงได้ โอ้โห ตรึง บอกเลยจังหวะนี้ตรึง โอ้โห อันนี้เตะพังหมดเลย
女型のやつこの先に振りほどきやがった。
บ้าเอ้ย ไอ้ท่านหญิงทำร้ายหมดเลย
逃がさない。絶対に。
อย่าปล่อยให้เธอหนีไปได้นะ ได้เลย แปลถูกแปลผิดขอโทษด้วยฮะ ไม่ได้เก่งอังกฤษ ทางตันแล้วเหรอ ไม่กระโดดนี้
女型の巨人が壁に近づいてるぞ。絶対に逃がすな。
もうすぐ女型が壁に近づく。
เอ้ย
今度こそ
ตีไม่โดนสองทีแล้ว
仕留める。
อันนี้เป็นการสอนการโจมตีนะ
早く女型の巨人の背後を取るんだ。一気に仕留めちまうぞ。
แนวตีเลย กระโดดถีบพังหมด วีนาสันตโร กระโดดยิงฮะ จังหวะนี้ยิงตึงเอาไว้ เออเอาสิ
成功だ。みんな攻めかかれ。罠にかかった。
เล็งที่ขา
やるなら今しかねえ。
เล็งที่ขา
女型の巨人を逃がすな。
เล็งที่ขา
絶対にここから外へは行かせん。
เล็งที่ขา
絶対に逃がすもんか。
เล็งที่ขา
必ずここで捕獲する。
โฟกัสที่ขาก่อน
決着をつける。必ず。
โฟกัสที่ขา โฟกัสที่ขา โฟกัสอีกที โอ้ย โอ้โหอื้ออื้ออื้อหนีอีกแล้ว
まだあんなに体力が残ってやがるのか。
ต้องไล่ตาม ต้องไล่ตาม
どうしろってんだよ。
けどきっと女型の巨人も疲弊してるはずだ。
เรานำได้ไหม
体勢を立て直して
เรานำไปเลยได้ไหมโอ๊ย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 กระเด็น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 
一斉に攻撃を仕掛けよう。
今だ。
โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่ เออ ฟันไปดิ หล้มไปดิ อ่า เป็นฉากตัวละครเรา โห วิ่งต่ออีก เฮ้ย ไม่ยอมให้หนีไปหรอก โดนแน่ เออ แกโดนฉันจัดการแน่ๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบไปแล้ว โดนซะ เอออ่า อ่า ให้ตายสิ นี่ มาสร้างเกาะขึ้นมาได้งั้นเหรอ เออ แสงอย่างนี้หรือว่า หรือว่า เออ
エレン。
เอเรนเหรอ ผมนึกว่าไททันเกาะ <laughs> ไม่เล่นนานแล้ว ลืมไปหมดแล้ว วิ่งมาแล้วจ้า มาแล้ว เอเรนวิ่งมาแล้ว อื้อหือ ซัดเข้าที่เบ้าหน้า อื้อหือนี่เป็นความทรงจำในวัยเด็กปะนี่ไงสามคนยังตัวเล็กอยู่เลย
奴らに支配されていた恐怖を。
โอ้โห
鳥かごの中に囚われていた屈辱を。
คือตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆไงว่าไททันมันจะสูงได้ขนาดนี้ถูกไหม แล้วแบบนี่มันหกสิบเมตรอ่ะ มันหกสิบเมตรอ่ะคุณดู
巨人だ。
ไททัน เตะประตูเป็นลูกฟุตบอลเลย ดูง้างดิอืออืมชาวเมืองแตกตื่นฮะ วิ่งหนีแล้ว
壁に
นี่มันเฮ้ยโอ้ยทำวิปริต
穴を開けられた。
หนีเข้าไปในกำแพงด้านใน เออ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 พ่อฮะ แม่ฮะ
無事でよかったわ。
เอออยู่นี่เอง รีบไปแล้ว รีบไปจากที่แล้ว เออเฮ้ยโหก้อนเบลเลอร์
船まで走るんだ。
เฮ้ย อย่าอยู่ที่นี่ รีบไปแล้ว รีบไปจากที่นี่ เออไอ้ไททันตัวนี้ ฉันจะฆ่าแกให้ได้ในอนาคต วันนี้เราฮะมานั่งเศร้าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆเลย เราจะเข้าไปคุยเขาดีไหม ไอ้ไททันตัวนี้ ฉันจะฆ่าพวกมัน เอเลนพูด เอเลนพูด โลกนี้ต้องไม่มี โลกนี้ต้องไม่มีไททัน ตะตะขักเลยทีนะ ใช่ ใช่ มันต้องไม่มีไททัน
おい、貴様。貴様は何者だ。
ไอ้ตัวเล็ก
シガンシナ区出身
เธอเรียกแกว่าอะไร
アルミン・アルレルトです。
อามินครับผม
そうか、バカみてえな名前だな。親がつけたのか。
祖父がつけてくれました。
アルレルト、貴様は何しにここに来た。
เฮ้ย ชาชา
人類の勝利の役に立つためです。
เพื่อช่วยมนุษย์และชัยชนะ
それは素晴らしいな。
เออ ต้องการอะไร
貴様は巨人の餌になってもらおう。
เดี๋ยวการจะเป็นอาหารให้ไททันแล้วก็
三列後ろを向け。
หายไปทางนั้น
貴様は何者だ。
ฉันจะเรียกแกว่าอะไร
トロスト区出身、ジャン・キルシュタインです。
จานครับ
貴様は何のためにここに来た。
ทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ ผมเข้าที่นี่มาเพื่อ อยากให้มีชีวิตอยู่ต่อ
そうか、
และเพื่อสำรวจ
貴様は内地に行きたい。
โอ้นายต้องการชีวิตกับเพื่อสำรวจงั้นเหรอ ใช่ครับท่าน อึ้งโอ้ย
おい、誰が座っていいと言った。こんなところでへこたれる者が憲兵団になどなれるものか。
มาละกูสติดีมาถึงตาเราละ
貴様は何者だ。
ไอ้ฉันเรียกแกว่าอะไร อืม อ่ะฮะ ก็เกมนี้จะให้เราสร้างตัวละครอยู่แล้วครับ อย่างที่เห็นว่า ตามในเรื่องเราก็จะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกับที่พวกพวกเอเลนอยู่แหละนะเดี๋ยวไงขออนุญาตสร้างตัวละครก่อนนะครับ มาฮะ ก็เรียบร้อยครับ สร้างตัวละครเสร็จแล้ว
そうか、お前もバカみてえな名前だな。アホ面下げてここに何しに来た。
ลีออนนะครับ อืม เอ่อ เราแบบ มีความสงสัยเราก็ต้องแก้แค้นอยู่แล้ว ต้อง จัดการไททันเกาะให้ได้
ほう、せいぜい頑張るといい。ただし貴様の死体がわかるように目印をつけておく。
เราต้องจัดการให้ได้
だいひゃくよんき訓練兵団、よく聞いておけ。今の貴様らはせいぜい巨人、そんな貴様らに我々が巨人と戦う術を叩き込んでやる。
เหมือนจะเป็นการฝึกการต่อสู้ก่อนฮะ
餌のまま死にたくなければ今日は立体機動装置を使った実践。出来の悪いやつは今からでも開拓地に移ってもらう。
อืม นี่ตัวละครเรา หน้าตาจิ้มลิ้มเนาะ
す
หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม อันที่จะเป็นการสอน การควบคุมก่อน ว้าย หน้าตาตัวละครเราจิ้มลิ้มนะ
まずは立体機動術の基本、移動からだ。
จิ้มลิ้มจริงๆนะ กระโดดอะกระโดดแล้ว
立体機動装置で目標地点まで移動しろ。遅い。何をちんたらしている。
ไปเร็วรีบไป กำลังไปครับ
難しそうだけど、みんな一緒に頑張ろうな。
うん、開拓地域なんてごめんだからね。
トーマス・ワグナー、できないなら貴様だけ歩いて移動するか。
や、やってみせます。
โทมัส
ミーナ・カロライナ、何をしている。そんなざまでは家畜以下だぞ。
เหมือนโทมัสจะมีปัญหา มีน่าคาโรไลน่า เธอทำอะไรนะ
必ずやり遂げます。
เดี๋ยวเร็วสิ โดนดุมีคนโดนดุมีคนโดนดุ ใครจะดูดช่างเขาฉันไปก่อนละ เฮ้ยเออ
いつまでちんたらやっている。とっとと移動せんか。
ให้มองรอบๆ
移動は貴様がいちいだ。これで立派なおとりになれるぞ。
น้อยเป็นคนแรกที่มาถึงที่นี่นี่ เรามาตัวตึงอยู่แล้วไง
次は巨人を模した目標を相手に戦闘の基本を学んでもらう。
ต่อไปเป็นการสอนการโจมตี
まずは小さい巨人からやってもらうぞ。巨人の弱点部位は理解しているな。そこに狙いを定めて確実に攻撃を当てろ。
ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหา
貴様は次の訓練に進め。他の者はそのまま攻撃訓練を続けろ。
ไม่ได้มีปัญหา
先に行かれちまった。
やっぱり僕には向いてないのか。
เราจัดการได้เป็นคนแรกเหมือนเดิม
次は大型の巨人だ。巨人によっては攻撃すべき部位が複数ある。
เหมือนจะเป็นการสอนว่า
確実に狙え。
ตีท่านได้สองที่นะ แต่สุดท้ายเราก็จบที่หลังคอนะท้ายทอยง่ายกว่ามั้ง
今のはどうせまぐれだろう。もう一回攻撃してみろ。
เออ
ああ、いい。及第点だ。
เออฝึกบูท
大型の巨人は攻撃部位の素早い選定が肝だと覚えておけ。
面倒な訓練だな。
เออฟัน
サボっちまうか。
おい、さっさと次の訓練地点へ向かえ。
เออมาแล้ว
これより本日最後の訓練を開始する。
เป็นการฝึกสุดท้ายของวัน
これから周囲に多数の目標が出現する。
ฝึกรอบสุดท้าย
迅速に索敵し撃破せよ。
อันรอบนี้มีเวลาว่ะ
それでは始め。
俺が先に目標を見つけたら横取りすんじゃねえぞ。
รอบนี้มีเวลา
意外とぬるいことを言いますね、ジャン。獲物を奪うのに作法が必要ですか？
そうだ、取られるお前が悪い。
ตับหมดไม่สนลูกใครขออนุญาตไฟข้างหลังนะตรงรถผมไม่มีสับหมดไม่สนลูกใครจังหวะนี้
中間成績を発表するぞ。まだ時間は残っている。
เอ้ยมีแข่งว่ะ
総員、引き続き励め。
เออ
おいおい、なんだよその立体機動は。
ไม่ยอมหรอกนะ
少しは俺を見習ったらどうだ。
เฮ้ยเราตามมิกาสะตัวนึงเอามิกาสะละตามไรเนอร์อยู่สามตัวเฮ้ยสิบสี่สิบห้าจะตามไรเนอร์ทันแล้ว
巨人と戦えるってことを示してやる。お互い頑張ろうぜ。
เข้ากับไรเนอร์แล้ว
訓練だからって手は抜くなよ。
เข้ากับไรเนอร์แล้ว
それが兵士としての責任だ。
เอ้ยสิบเจ็ดแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย
ついてくならミカサかライナーか。
เออสิบแปด
ん？なんだお前かよ。
ตัวนี้ฉันขอสิบเก้า
たとえ訓練でもエレンを一人にはできない。
ยี่สิบหืม เรานี่มันของแท้ในชั่วโมงเรียน
今回の訓練の最優秀成績者を発表する。
คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดและมีสกอร์ที่สุดในการฝึกครั้งนี้ก็คือ
今回の訓練の最優秀成績者はお前だ。
ลีโอนาร์ด
お前
เออนายสุดยอดจริงนะ
すごいんだな。
この程度で浮かれるなよ。油断していると
ธรรมดาเล่น เออ
痛い目を見るぞ。
เข้าใจไหม
これで本日の訓練は終了だ。
วันนี้จบการฝึกซ้อมแล้ว
希望する者は引き続き自主訓練を続けろ。
เราจะฝึกซ้อมต่อกับวันอื่น เนี่ย เอออึ๊บอึ๊บเฮ้ยโหนเอ้ยเอ้ย อี เออเครื่องฉันเป็นอะไรเนี่ย
大丈夫か。
ตายโอเคหรือเปล่า
捕まえ、引っ張り上げる。
จับใช้ให้แน่นนะ
今行く。
เอาเข้า ฉันมาแล้ว เออ ฮึบ เครื่องเรามันจะมีปัญหา
無茶させやがって。
เกือบไปแล้วมั้งล่ะ
焦って姿勢を崩したんだ。
มันหลุดตำแหน่งสินะแต่ว่า
でも無事でよかったよ。
ทุกอย่างทำงานดีหรือเปล่า
戻ろうか。
ยังสามารถกลับไปได้ไหม อ๋อเอาไปแล้วเหรอ เออดีแล้วมั้งไปต่ออือ นี่ฮะ พอเสร็จแล้วก็จะมีบอกว่าเออเราได้ rank rank แบบ score over score เท่าไหร่ rank S ของผมเป็น rank S level สี่มีสี่ skill point ประมาณนี้ แล้วก็ได้ของต่างๆ Iron Scrap Ice Bus Stone อ๋อแล้วจะมีสักอย่าง แล้วนี่ก็เป็น friendship โอเคแบบความสนิท ตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย นี่กลับมาเมือง โอเควันนี้ฝึกซ้อมเสร็จแล้ว กลับมาที่ อันนี้ได้ไหนดูบรรยากาศสิ
休息も兵士の仕事だ。
เออ คุยอะไรกันอ่ะไม่คุยเหรอโอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปดูนี่ดีกว่า ตั้งใจฝึกกันนะ พวกนายไม่ตั้งใจฝึกไง อืมนี่ฉันน่ะของจริง ไปนี่ดีกว่าคุยกับเอเลนเนี่ย มานี่
やってやる。
เหมือน เหมือนเราฝึกดีสักอย่าง เราจะต้องไปที่ Training Arena นะ Training Arena อ่าสองคนนี้ โทมัสกับ มินะใช่ไหม เออ มันจะมีปัญหาตอนฝึก
貴様ら、やる気がないならさっさと荷物をまとめて開拓地にでも移ったらどうだ。トーマス・ワグナー、貴様のような無駄飯ぐらいでも人手不足の開拓地なら追い出されることはあるまい。ミーナ・カロライナ、貴様は豚小屋出身だったな。ならば豚として暮らすといい。巨人は豚を食わんからな。
โอ้พูดแรงเหมือนกันนะ
とはいえ家畜以下の貴様を豚が仲間に入れてくれるかは疑問だが。
เออ แต่เข้าใจได้ทำไมถึงต้องพูดเหตุผลนี้เพราะว่าแบบว่า
一生懸命やってるのに何もあそこまで言わなくても。
ถ้าใจไม่ถึงพอก็จะแบบก็จะโดนไททันจับกินใช่ปะล่ะอะไรเงี้ย
しばらく立ち直れないよ。
อืม
私、本当に豚になろうかな。
<laughs> อ่า ตอนนี้แล้วกัน
気にしないなんてできるわけないでしょ。
こんな状態で俺たち兵士になれるのかな。だけど今よりも訓練成績を上げるのは正直なところ難しい気もするんだよ。
うん。全力で取り組んだ結果が今の成績なわけだし。あなたはどうすればいいと思う？
อืม ต้องถามเหรอ มันเป็นคำถามที่ว่า
いろんな人の知恵か。
確かに同期には優秀な人がたくさんいるんだし。
長所を学ぶか。
อืม
それを意識。よし、後でお互い。
เอาเป็นว่าฝึกซ้อมสู้นะเพื่อน โชคดีสำลีแปะหัว ไปแล้ว
おい、
อ้าว
もっと兵士を鍛えんとな。
ไม่ไปอีก ได้ต้อง ผลักดันตัวเองมากกว่านี้ เออ อ่านี่สามารถนี่ได้แน่นอนฮะเราเป็นตัวเองอยู่แล้วไม่สนใจหรอก ไปต่อเอเลนมายืนรอว่ะ
どうした？いや。
คือการทานถึง คือเราสามารถที่จะเพิ่มความสนิทได้จากการตอบที่มีข้างบนบนหัวนี้ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยกัน
おい、
อ่า
そこの。さあ、お前だ、お前。
นายน่ะนายนั่นแหละ
ほれ、落とし物だぞ。
นายทำของบางอย่างตกไว้น่ะ
これお前の日誌じゃねえのか？
นี่มันคือ สิ่งสำคัญของนายหรือเปล่า เออขอบคุณนะครับที่เอา
そうか、
กลับมาให้
もう落とさねえように気をつけろよ。
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องขอบใจมากหรอก
えーと、
ยังไงก็
お前はひゃくよんきの訓練兵だよな。
อย่าทำของตกอีกล่ะ เออ ขอบคุณมากๆครับไม่มีปัญหา
ああ、いいってことよ。気にすんな。俺はハンネス。
อืม ฉันฮันเนสนะ
一応駐屯兵団の隊長をやってるもんだ。
แล้วก็เป็นกัปตัน
お前もひゃくよんきの訓練兵だってんなら、エレン・イエーガーとか知ってるか？
อ่ากำลังพูดถึงเอเลนเยเกอร์
そうか。
อ่า
お前もエレンや俺たちと同じくシガンシナ区にいたのか。
ไม่คิดว่าเอเลนมันจะชอบใช้ขนาดนี้ปลื้มใช้ขนาดเนี้ย
シガンシナ区といえばひゃくよんきにはエレン以外にもミカサやアルミンってのがいるだろう。
ยังไงก็ มีมิคาสะกับอามินอีกนะ
知ってるか？あいつらも肉親をなくしててな。今じゃ俺が親代わりみたい。お前も同郷なんだし、困ったことがあれば俺を頼ってくれよ。
นี่เลย yes sir
おいおい、そんなに肩肘張って喋んなくてもいいんだぞ。まあ、とにかくこれからよろしくな。そ、いや、いろんなことが細かく書いてあって、その日誌は
มีเวลาที่ต้องไปต่อเหมือนกัน
きっと何か。
เอาละ อารมณ์เหมือน ไลเนอร์กับเบโทเหมือนจะตามหาตัวลับปะไม่แน่ใจนะ
やってやる。
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ああ、君か。
อ๋อนาย
もしかしてわざわざ今日のお礼を言いに来てくれたのかい？
仲間を助けるのは
พวกเราช่วยนายไว้จริง
兵士として当然のことだ。そんなことでいちいち気を使わなくていい。
ライナー、ベルトルト、
ประมาณนั้น
いるか？
เฮ้ยเอเลนมา
なんだお前らまで。俺たちに何か用か。
二人とも立体機動装置の扱いがうまいだろう。頼む、俺に教えてくれ。
อืม
すまん。あまり役に立つ助言はできそうにないな。
เหมือนมีปัญหาเครื่องยิงสามมิตินะ
そうか。
その、君たちはさんにんともシガンシナ区の出身だよね。巨人の恐ろしさを知ってるのに、なぜ。
僕は王政の無邪な領土だ。二人はどこの出
僕とライナーはウォールマリア南東の山奥の村出身なんだ。
อืม
じゃあ。
あの日、
อยู่ทางใต้ของแพ
村に連絡が届くよりも先に内地勤務の憲兵団狙いで兵士を選んだけど、
มาเรีย ท่านก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็เลยเข้ามาสู่หน่วยนี้
それがダメならす
自分の命を大事にすることだって。
แล้วก็นางดีที่มีชีวิตอยู่
俺は帰れなくなった故郷に帰る。
俺は俺は殺さなきゃならねえと。
で、お前は？
そうか。
だから君は訓練兵。
そうなんだ。
ไม่แปลกใจ
故郷を取り戻したい。
เอ๋
いつか。
さあな。だが。
ああ、やって。
อารมณ์เหมือนมีการคุยถามว่าแบบเออว่าทำไมถึงเข้ามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไลน่ากับเบโทก็บอกว่าเอ้ยทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เพราะว่าแบบอยู่ทางใต้ของกำแพงกำแพงมาเรียเนาะแล้วอยู่ไททันก็โผล่ขึ้นมาก็ทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงเรามาถามเราเราก็ตอบไปประมาณนั้น อาร์มินก็บอกว่าไม่แปลกใจทำไมอยู่ที่นี่ อะไรอย่างเงี้ยส่วนสุดท้ายเอเลนก็บอกว่าฉันจะจัดการพวกมันให้หมด
やあ。
よ。
ประมาณนี้เลย
やあ。ありがとう。
ขอบคุณด้วยกัน
やってやる。
quest สีแดงน่าจะเป็น quest ต่อไป ตัว งั้นก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่นอยู่แค่นี้ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับถ้าชื่นชอบยังไงหรืออะไรก็ลองไปซื้อมาเล่นได้นะครับของผมก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันนะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยคือเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แปล
調子はどう？
ได้ทันทีแต่เขาพูดมาหรือแปลอย่างเงี้ยก็จะสรุปคร่าวๆแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะยังไงก็มาทำเป็นคลิปแล้วกันเพราะเคยไลฟ์สดแล้วโดนแบนเนาะ <laughs> มาทำเป็นคลิปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะวันนี้ก็รับชมต่อ อี พี สองแล้วกัน อี พี นี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ